สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า WorldWide รายการที่จะเปิดโลกทัศน์ทุกท่านให้รู้จักกับท่านอาจารย์มากยิ่งขึ้น รวมถึงศาสตร์วิชาฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์ด้วยนะคะ ทั้งยังเป็นช่องทางในการประชาสัมพันธ์ข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับฮวงจุ้ยอาจารย์หม่าอีกด้วย
วันนี้ก็งดประชาสัมพันธ์
ฮะ
งดเรื่องเล่
เนื้อหาต่าง
าของวิชาสุวรรณภูมิไป1 วันนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารกันเพราะว่า
ๆค่ะ พรุ่งนี้
วันพรุ่งนี้
คือวันเสาร์แล้ว
วันเสาร์นะครับก็เป็นวันที่เราเปิดเรียนที่อาคารเรียนฮวงจุ้ยจันหมานะครับ
ตั้งแต่ประมาณเที่ยงครึ่งบ่ายโมงเป็นต้นไป
เที่ยงครึ่งใช่นะครับ เพราะป๋าไปก่อนถ้าไปไวก็เที่ยงเลยแล้วมั้งสงสัยนะเพราะว่าเรื่องมันยาว
ทำไมเรื่องอะไร
ก็เหมือนที่ประกาศไปไว้ว่าจะคุยกันถึงเรื่อง5
ค่ะ
ต่อ5 ต่อหรือว่า5ตำแหน่งหรือว่า5อะไรเรียกอะไรต่อนี่มันย่อมันเป็นตัวย่อนะ
อ๋อ คือหมายความว่า 5 ปัจจัยหลัก 5 สิ่งหลัก สิ่งสำคัญที่จะต้อง 1 มีอยู่ในบ้าน 2 มีอย่างถูกต้อง และก็ต้องมีการใช้งานด้วยนะคะ
ใช่นี่แหละ
ขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มันจะเหมือนจิ๊กซอว์วงจรไฟฟ้าที่ขาดหายไปนะคะแล้วก็ไฟก็จะไม่วิ่ง
มันก็ไม่ครบ หลายคนเคยฟังแล้วแหละที่ป๋าเคยเพราะว่าทุกครั้งที่เวลาบรรยายไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
ที่
ป๋าก็จะเล่าแบบสรุปให้ฟัง
ฮวงจุ้ยสัญจร และทุกอย่างเราก็เล่าแต่ว่าเราก็จะบอกว่าตอนนี้อยู่ตรงนี้สำคัญยังไงบ้างนะแต่ครั้งนี้เราจะมานั่งจริงๆก็เหมือนสัมมนาหรือว่าคุยกันนะ
ค่ะ
discuss กันว่า
เจาะใจเจาะใจ
ใครที่มีปัญหาหรือว่าใครที่สงสัยอยากสอบถามเราจะไปทีละอย่าง
ค่ะ
นะครับวันพรุ่งนี้เนี่ยก็ตัวสตาร์ตตอนแรกก็คือตู้ประตู
ค่ะ
นะเราก็จะเอาก็ตั้งแต่ประตูรั้วประตูบ้านประตูหลังบ้านประตูข้างบ้านอะไรก็ว่าไปที่เกี่ยวกับเรื่องประตูทั้งหมด นะถ้ามัน ผ่านไปได้ ก็ต่อไปก็เป็นโต๊ะ โต๊ะทั้งหมดมันควรจะเป็นยังไงมีหลักการยังไงก็ว่ากันไป แล้วก็ ตู้ ตู้ต่างๆนะตู้เซฟตู้เสื้อผ้าตู้เย็นตู้ทุกอย่าง
ตู้กับข้าว
ตู้กับข้าวก็เป็นตู้ต่อไปก็เป็น
เตียง
เตียง หรือว่า ยังไงถูกยังไงผิดยังไงควรยังไงไม่ควร
เตียงเล็กเตียงใหญ่เตียงน้อยนะคะ
แล้วก็สุดท้ายก็
มีหลายเตียงได้ไหมไม่มีเตียงได้หรือเปล่าอะไรแบบนี้
เนี่ยนะก็ว่ากันใครสงสัยอะไรเข้าไปถามกัน
ค่ะ
แล้วสุดท้ายก็ว่าด้วยเรื่องเตา นะอันนี้ก็คือบทเรียนที่จะสอนกันนะครับในวันพรุ่งนี้ จบแค่ไหนเอาแค่นั้นถ้าไม่จบก็ต่อ part 2 part 3ไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าอยากจะให้ทุกคนเข้าใจแบบเจาะลึกจริงๆนะอันนี้ก็คุยกันไป ส่วนเรื่องหนึ่งนะที่จะประชาสัมพันธ์วันนี้
สัปดาห์หน้า
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งสัปดาห์หน้าก่อน
อ้าว
วันนี้เราไปทำบุญมานะครับก็ให้ทุกท่านร่วมอนุโมทนาบุญแล้วก็ส่งกำลังใจส่งแรงบุญนะไปให้ท่านอาจารย์ด้วยมีหลายคนติดต่อผ่านป๋ามานะเขาก็
ค่ะ
ดูประกาศแล้วก็ไปไหว้พระให้ท่านอาจารย์ตามลิสต์ที่เราส่งไปให้เลยนะแล้วก็ไปกรวดน้ำไปอธิษฐานให้
อื มสาธุค่ะอนุโมทนาอืม
ก็ยิ่งช่วยกันทำก็ยิ่งได้ผลดีขึ้นนะครับ ก็ไม่เป็นไรมันจะได้ผลมากผลน้อยก็ ช่วยๆกันแล้วกัน แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องความหวังดีที่ติดต่อเข้ามาเป็นห่วงท่านอาจารย์ คือมันมีทุกศาสตร์เลยนะวันนี้ป๋าเนี่ยเป็นศูนย์รวมของข้อมูลป๋านี่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วนะเพราะว่า <laughs> ป๋าเนี่ยตั้งมีตั้งแต่ทางวิทยาศาสตร์จนไปสุดมูเลย
ค่ะ อ่า ค่ะ
มีทุกรูปแบบนะครับขอบคุณ
มูสุดตรง
มูสุดโต่งก็มีมูแบบมูนิดๆก็มีมูแบบธรรมะก็มีมูเยอะหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
ป๋าเข้าใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนแล้วก็เข้าใจว่าทุกคนหวังดีแล้วก็เป็นห่วงท่านอาจารย์นะครับ เราเป็นลูกศิษย์เนี่ยเราก็ห่วงได้ในสโคปของเรานะแล้วก็นำเสนอมาป๋าก็จะนำเสนอท่านอาจารย์ไป อะไรที่มันเป็นประโยชน์อะไรที่มันทำได้ก็จะพยายามช่วยกันทำ แต่เรื่องที่เราสามารถทำได้ด้วยตนเองได้อย่างหลายคนเนี่ยไปบริจาคโลหิต
อืม
หลายคนไปทำบุญถวายสังฆทานไปล้างห้องน้ำวัดอะไรก็แล้วแต่คืออะไรที่เราทำได้ด้วยตัวเองได้ก่อนเนี่ยก็ถือว่าช่วยกันนะเร่งเนี่ยอย่างเมื่อวานเราไปทำบุญให้ท่านอาจารย์เราก็ไป
อืม อืม
เจอเต่าโดยบังเอิญใช่ไหมเราก็ปล่อยเต่าให้แล้วก็อุทิศว่าขอให้ท่านอาจารย์สุขภาพอายุยืนเหมือนเต่า
อืม ค่ะ อืม
อย่างเนี้ยก็ทำได้ทุกคนมีส่วนร่วมกันได้แล้วก็ช่วยเหลือกันได้นะครับ
อืม
แต่ส่วนเรื่องแนวทางนะอย่าเสียใจเพราะว่ามีผู้เชี่ยวชาญเยอะ แล้วทุกคนก็ โดยเฉพาะคนที่ดูแลท่านอาจารย์ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศแล้วนะ ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทั้งหมดนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องสายมูเองท่านอาจารย์เองครูบาอาจารย์ที่ท่านอาจารย์นับถือเองก็เป็น สุดๆในสายนี้ละหมดแล้วแหละนะครับ ขอบคุณความหวังดีขอบคุณกำลังใจที่ให้ท่านอาจารย์นะ แล้วก็ทุกข้อมูลที่ส่งมาก็จะส่งผ่านไปให้ท่านอาจารย์ได้พิจารณาได้รับทราบ แต่ว่าตอนนี้ท่านอาจารย์เองก็ไม่ได้แข็งแรงถึงขนาดจะเดินทางไปนู่นไปนี่ได้นะขนาดไปทำบุญยังต้องนั่งรถเข็นไปเลยนะครับเพราะว่าอาจารย์สะเทือนมากไม่ได้แล้วก็เดินเยอะก็ไม่ค่อยได้
อืม
ทำให้ท่านเหนื่อยนะครับ ก็พยายามสงวนท่านอาจารย์ไว้และท่านอาจารย์เองก็พยายามเก็บแรงเก็บพลังไว้ เพื่ออะไรเพื่อว่าในสัปดาห์หน้านะวันนี้วันที่อะไรละ
มีแซกีค่ะ
วันนี้วันที่8นะ
ใช่ค่ะ อีกไม่กี่วันละ
อีกไม่กี่วันวันแซกีก็คือวัน
6 วัน 14
พฤหัสหน้านะวันที่14นะครับ ก็ ท่านอาจารย์ก็จะเมตตาไปทำแซกีให้กับลูกศิษย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเหมือนอย่างที่ป๋าบอกทุกครั้งนะครั้งนี้เราไม่รู้ว่ามันจะเป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่า แต่ว่ากำหนดการครั้งต่อไปนี้ยังไม่มีออกมาเลยเราก็ต้องดูสภาพท่านอาจารย์
อืม
ดูความเหมาะสมของเรื่องเวลานะครับ ท่านอาจารย์บอกแล้วว่าท่านอาจารย์มีกำลังทำให้ได้แค่ไหนสุดแค่ไหนก็แค่นั้น วันดีคืนดีมันอาจจะหมดด้วนๆไปเลยแล้วก็ไม่มีอีกเลยอย่างนี้นะครับก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเตือนไว้นะครับ
ก็ไม่น่านี่หมายถึง
ก็ไม่ได้ทำแล้วไง
คนที่หมายปองไว้ในอนาคตก็จะไม่มีโอกาสแล้วนะคะ
จะต้องรอครั้งหน้ารอครั้งต่อไปคือบางครั้งเนี่ยมันไม่มีการบอกเลิกลาเนี่ยมันไม่ได้มีวันหมดอายุกำหนดไว้ว่าเมื่อไหร่มันจะเป็นวันสุดท้าย ใช่ไหมเกิดครั้งนี้ถ้าอาจารย์ทำแล้วไม่ไหวแล้วสุขภาพไม่ดีแล้วต่อไปถ้าพวกเราขอร้องว่าอาจารย์อย่าทำเลยทำแล้วอาจารย์ก็เหนื่อยแล้วก็
อืม
เสียกำลังเยอะอย่างเงี้ย ก็หลายๆคนอาจจะช่วยกันขออาจารย์ก็อาจจะหยุดทำไม่ทำแล้วก็ได้นะครับ หรือว่าอาจจะต้องเก็บพลัง นะรวบรวมกำลังอาจจะเลื่อนไปสัก 4-5 เดือนก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่ง อันนี้บอกไม่ได้จริงๆนะครับแล้วก็ไม่ได้ขู่นะก็พูดตามสภาพ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจจริงๆใครพร้อมจริงๆนะที่มีถามป๋าเข้ามาเยอะแยะเนี่ยตัดสินใจได้คุยเลย แล้วก็อยากจะให้ทำอาจารย์ก็บอกแล้วว่าวันที่14เนี่ยถ้าทำได้ก็มาทำซะ นะอาจารย์ก็พยายามทำให้นั่นแหละ
อืม
ตามนั้นนะครับปิดรับสมัครวันสุดท้ายนะครับก็เอาสักวันที่10 11แล้วกันนะ เพราะงั้นเดี๋ยว3วันจะหยุดไม่ทันจะผลิตไม่ทัน โดยเฉพาะตำแหน่งอื่นๆที่จะต้องการการขุดอย่างนี้นะครับอาจจะไม่ทันท่วงที ยังไงถ้าสนใจจริงๆแล้วก็ไลน์มาคุยกับป๋ามาบอกรายละเอียดได้นะป๋าจะได้เตรียมหลุมเตรียมสถานที่เอาไว้ให้ทันนะครับ ไลน์ ID ป๋าที่จะติดต่อเรื่องแซกีนะครับเอาเฉพาะเรื่องแซกีนะ 0615194156 นะ 0615194156 นะครับเป็นไลน์ ID นะครับไม่ใช่เบอร์โทรศัพท์นะครับเวลากดถ้าหาไม่เจอ ให้ไปกดที่ ID แล้วก็พิมพ์หมายเลขนี้เข้าไปเลยก็จะเจอนะ อันนี้ไลน์นี้เอาไว้สำหรับ คุยเรื่องแซกีอย่างเดียว
หรือไปพบกับป๋าที่ห้องเคล็ดที่อาคารเรียนวันพรุ่งนี้นะคะ
ที่อาคารเรียนวันพรุ่งนี้ นะ แล้วก็หลายคนดื้อ
อะไรอีก
ป๋าส่งไปแล้วนะ
ทำไม ยังไง
ไลน์นี้เอาไว้
อืม
คุยแซกี ไลน์นี้เอาไว้ตอบคำถามก็ยังส่งมาที่เดิมนี่ขออนุญาตนะตอบตอนนี้ก็ไม่ตอบอยู่แล้วแหละก็แจ้งให้ท่านทราบถ้าอาจจะงงๆว่าทำไมป๋ามันอ่านแล้วมันไม่ตอบนะ
อืม
คุณเข้ามาผิดช่องก็
อย่าไว้ใจป๋านะคะเพราะฉะนั้นถ้าติดต่อผิดหลุดไม่รู้ด้วยนะ
หรือขี้ลืมด้วย นะ
เอาล่ะวันนี้สั้นๆแค่นี้ละกันนะคะเตือนเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
ได้
วันนี้ลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ